การอ่านอัลกุรอานดิกรุลลอฮให้กับผู้ที่ล่วงหลับไปแล้วยากสาบเนาะอยากาบว่าทึงผู้ตายหรือมาอย่างไรอ๋อนะฮะลุลิลอะจากคำถามที่หนึงเอาแบบหว่าพ่อประมาณเนาะพี่เนอะเพราะว่ามันเป็นรพรดินถ้าพูดกันเร็วนี่มันยืดยาวเนาะ การอ่านอัลกุรอานนี่ให้กับผู้ที่ตายนี่ถึงหรือไม่ถึงเนี่ยคณะเดียวกันการทำความดีการสดาบะการวากาฟให้กับผู้ที่ลวงหลับนี้ไอ้น,นี่ไม่มีการกีรับความเห็นที่คัดเจงใดๆแต่คณะเดียวกันเรื่องการอ่านกุรอานให้กับคนตายนี่ ผมตอบกับพี่นองในบาซับชาฟียะที่เราทานทางลายหลยอยูดถือเนาะและตามอากิดดของอัลลิสุนนะวันยามาห์เนี่ยการอ่านกุรานนี้จะถึงไม่ถึงให้แกผู้ที่ตายนีย่เดิมที่พี่นองกับในองค์การเถวาอัลเลยซาลิลอิงซานอิลลามาซาอาเนี่ย อัาลลอฮฺท a l บอกว่าไม่มีเลวสำรับอิงซานมนุษย์นี่เนาะไม่ได้รับเลวยกเว้นสิงที่เขาควรปคว,ควายไหวท่านั้นบนโลกดุนยาเนี่ยอิหมัมชาฟีรอฮิมาฮุลลอหฺทล,ลาบอกว่านี่ยอ่านกุรานไม่ถึงพี่น้องได้ตรงนี้พาไปรั้อยู่ปักหนึ่งพี่น้องโอ้หน้านี่มัมชาฟีาลลาบอกไว้าเลวอ่านกุรานไม่ถึงว่าอัลซาลินอิงซานอิลลามาซา เราได้ไปสิกนึ่งพีน้องเนาะอ่ามันไม่ครบเลยเนาะอ่าขางกิง้งนุงพือแล้วปีน้องข้านนึงแล้วนองเสกนึงมันไม่ครบอ่าก็เล่นว่านุงขางกิงอยู่ข้าเดียวเดินก็เพื่อว่าเอ๊ะบางยี่นี่พันพือลาวเจ้านี่นี่ <c oughs> เอ็นได้ขางกิงมันยังซ่องค้าปนีน้องตัดเอาตรงกลางเนะาะได้ตีข้าน,นึ่งตีเดินเอ๊ะเพื่อหวานน่าได้โชว์นี่พี่น้องนี่นี่แต่อีข้าน,นึงของอิหมัมชาฟีอ็รอฮิมาฮุลลอตลาบอกว่า กันรักชอบที่จะให้มีการอ่านปุรอานให้เกะผู้ตายอ่ะว่าพือลาละพีนองข้านั้นล่ละ,ะต้องใสมากันเลยเนะยาะเหียวข้าเดียวเพราะฉะนั้นอาซาบุชาฟิยะอุลามะในมาสราบชาฟิยะข้ามาวีครวาเออตอน,นี้มันคัดกันอยู่นี่อ่าเลอยอุลามะชาฟิย์มาตังงงพีนองเราเรีมาตีความให้เข้ากัน โดยอาซาบิชาฟิอยะอุลามะที่สังกัดมัสับชาฟีเข้ามาสารุปไอฟังว่ากา,อารอ่านกุรานให้เกเพูตายนี่ที่จะถึงดได้นี้ด้วยเหตุหนึ่งเหตุใดจากสามประการนี้ต้องจำไม่ดีเนาะดึงอ่านกุรานเหลวมีการเนียนให้เกผพูที่ลวงหลับนี่ย a l l a มขออาศินสวาบะอัลลอฮ l ม h ขออุศินสวาสาิ์บะเรล่ะพี่น้องสวาสาิ์บัลคุรอานว่าไปเลยเนาะฮัดิยะตัลลิรูฮีฮัดิยากับวิญญาณคนนั้นคนนี้คนโน้ดึงมีการเนียนถึงสองพี่น้องครับอ่านอยู่กลายกลายครับไมายนั้นหรือกลายลุ่มกูโบองไมายนั้น ไอ้นี้ก็ถึงถึงแม่จะไม่เนียดก็ตามเช่นไปนั่งติ่ปากลุ่มไปอ่านยาซีนบางไปอ่านกุรานไปอ่านอะไรต่างๆนอะไปสีกเกไอ้นี่ถึงถึงแม่จะไม่เนียดเพราะอ่านอยู่ไกลๆมายัทหรือติดลุ่มคล้องมายนัทสองเลยเนาะหนึ่งเนียดสองอ่านไกลๆเคเคกับมายัทหรือกูโบสามก็คือบิดดูอาด้วยการโคดูอา อูอานเสร็จเราขะโคดูอาอ่าอัลลอฮฺบอกเอาสินงาวาบา่าโอ้อัลลอฮฺทา,านจงทำให้ถึงกันเลยสวะาบาา่าอะไรสวะบันุรอาน์นะพวกเราบนอูอานนี้นะถึงไปยังใครอีลารูฮีวิญญาณคนนั้นคนนี้คนนู้น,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 นาสามประการนี้ด้วยโคน,นึ่งโค่โดยจากสามโคนี้พี่น้องถึงแต่ถ้าหากว่าไม่มีสามประการนี้หนึ่งพี่น้องอ่าเหลียวเนีย้ยเหลียวไม้ให้กับผู้ที่ลวงหลับไม่ได้เนียน พี่น้องอ่านไกลๆที่ล่มไม้ไม่อ่านอยู่ที่บ้านอ่านเลยพี่น้องขอดูอามายอัลลฮอฮุมะอืินสวาบามาคอรอน์นาหุไม่เพราะฉะนั้นไม่มีคนนึ่งคนใดจากสามคนนี้ถือว่าอ่นอานกุรานพุนบุญการอ่านไม่ถึงไปย่งผูทีหลวงหลับเนาะเพราะฉะนั้นพี่น้องที่กระทำอยู่เลว้วกระทำดาดยความมั่นใจเนาะ อย่าไปตกใจกับอ่าเผื่อนสียมโกโปรโทุกซากสุกซากนะกาัน,นั้นยุดิเลชาญญานันอย่าอ่านอ่านเละพี่นองเพราะอิหมัมนวาววีรอหิมหุลลอฮุตะอาลท่านการุนนารุ่งให้อ,อ่านโดยพาะปอิกรูยาซีนอัลลามอาตากุมอานซรรยาซีนให้เกผู้ที่ลวงหลับเนาะดังนั้นเพียงสันสันพ่ฮม่อป้าพ่อพ่เนาะพี่นองเนาะป่านนี้ถ้าคุยกันนี้ไปกันยาวแต่อยากจะฟาก ท่านความกาใจคงพี่นองตรงนี้ว่าหาเละอ่าที่จะให้ถึงอย่าลืมเงื่อนยขคนึ่งคไใดจากสร้างประการดังกล่าวที่ว่ามาเนาะวัลลอฮฺมา,าลา